สวัสดีค่ะ จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย สงสัยต้องซื้อไมค์แล้วแหละ
โอ้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่
yaowarat
yaowarat เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไป กิน
ห่าน
ห่านอะไร
ห่านพะโล
ห่านพะโล้
้
ร้านนี้เคยมากินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราก็รู้สึกว่าติดใจในความอร่อยถึงขั้นต้องซื้อกลับบ้าน เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มา yaowarat ก็ต้องมีเกาลัดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาแวะซื้อค่ะกลับ ถ้ายังรู้สึกอยากกินอยู่นี่ไง ร้านอยู่ข้างหน้านี้แล้วเล่าตั้งลือชื่อห่านพะโล้ วันนี้จะยังเหลืออยู่ไหม
เหลือ
เหลือแขวนอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปสั่งกันนะครับ ถึงแล้ว ค่ะ สั่งเลยใช่ไหม อ๋อโอเค
ห้องแอร์ปะ
ยังมีอยู่เปล่าถามพี่เขาไหม อ๋อโอเค ใครอยากนั่งห้องแอร์ก็มานั่งข้างใน ไม่งั้นก็นั่งตรงเมื่อกี้ไม่แอร์นะคะเดินตรง ยังค่ะ
ย่างครับ น้ำชาอะไรครับ
อันนี้เป็นเมนู เป็ด เมื่อกี้ก็คือจะเป็นห่านนะคะ แต่ว่าเราตั้งใจมาที่นี่เราอยากกินห่าน แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยมีหมูไก่กุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ เราสั่งเป็นแบบเหมือนจานเดี่ยวแยกมาเป็นกับข้าวเนาะ แล้วก็เอาข้าวสวย แล้วเธอสั่งซุปอะไรไปนะเมื่อกี้นะ ฮะเดเธอสั่งซุปอะไรไปนะ
ต้มบวยอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้สั่งต้มบวยไปหนึ่ง นี่ แกงจืดเกี๊ยมบวยหมูสับ นี่มาแล้ว เร็วมาก ลืมบอกว่าไม่เอาหนังละ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ แล้วก็
เอาของกิน
น้ำจิ้มนะ นี่อันนี้
มี ตะเกียบไหมครับ
อันนี้เราก็ขอไปแบบเนื้อล้วนนะคะ เนื้อล้วนแต่ว่าเขาจะมีเลือดแถมมาให้ ถ้าเราไม่เอาแบบเนื้อล้วนก็จะมีมันปนมานะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผักชีแบบนี้เลย แล้วก็มีน้ำชานะคะ น้ำชา ว้าว นี่เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย นี่กินก่อนเลย
นุ่ม รสดีทั้งเนื้อทั้งน้ำจิ้ม ต้องมากิน
อันนี้เป็นหมูสับต้มบ๊วย ไหนลองคนให้ดูซิป๊าป๊า มีอะไรอยู่ข้างในนี้บ้าง
ก็ไม่ก็เป็นน้ำซุป
ก็เป็นน้ำซุปแล้วก็มีหมูสับแค่นี้เลย
หมูสับ
แล้วก็ใส่ผักชีโรยมา เป็นไงรสชาติ อมเปรี้ยวไหมอมเปรี้ยวไหม
ไม่เอาสิต้มบ๊วยอ่ะ
อร่อยไหม
ถ้าเมาเมานี่ ดีเลย
เมาเมานี่ดีเลยคล่องคอเลย
แต่ตอนนี้ก็ดีเลยนี้ก็แดก
<laughs> ไม่ต้องเมาก็กินได้นะ
อร่อย
อืม
กินคู่กันดี
มื้อนี้นะคะ พวกเราก็ทานเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงนะคะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มื้อนี้นะคะ ค่าอาหารนะคะ อยู่ที่ 380 บาทนะคะ ก็ใครที่ไปทานก็สามารถโอนสแกนจ่ายได้เลยนะคะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีอร่อยดีเนื้อนุ่ม
ไม่ได้กินมานานแล้วเนาะ
น้ำจิ้มดี
ปีที่แล้วมั้งรอบล่าสุดอะ
ใช่
น้ำจิ้มก็อร่อยเปรี้ยวๆ แล้วก็
เนื้อก็นุ่ม
เนื้อนุ่มไม่คาวเลยเลือดก็ดีมากปกติเลือดนี่จะไม่กินนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือเลือดดีไม่คาวเลย
หมูต้มบ๊วยก็ดีสดคล่องคอ
เดี๋ยว เออ ดี เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมันมีที่จอดรถที่อยู่ไม่ไกลจากตรงร้านเนี้ย จอดแล้วก็เดินมากินได้นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้ก็คือถนน
เข้า
yaowarat นะ เส้นหลักเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าแยก เฉลิมบุรี
เดี๋ยวเราจะ พาเข้าไปตรงซอยจอดรถนะ อยู่ตรงนี้เอง ซอยที่มีเซเว่นเนี่ย ถ้ามาจากทางนี้ก็เลี้ยวเข้าซอยก่อน แล้วค่อยเดินมาที่ร้าน ใช่ เนี่ย แยกอะไร นี่นะคะ ที่มีเซเว่นนะ แล้วเราก็เข้าไปในซอยเลย ไปเร็ว ว่างอยู่ แล้วที่จอดรถจะอยู่ตรงนั้น ตรงป้ายแดงๆ
มิวยืนยง
มิวยืนยง
เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
ใช่ ตอนนี้เรามาแวะซื้อนะ ไอตัวบะหมี่ เป็นบะหมี่แบบใส่แบบ ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาลูกชิ้นกุ้ง ที่เขาบอกว่าเขาทำเอง ที่ร้านนิวยืนยงนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านไว้ไปกินเย็นนี้นะ ใครไม่ได้มาสั่ง Grab ได้นะคะ เขามี Grab ด้วย นี่นะคะ เราเข้าไปในซอยที่รถเลี้ยวเข้าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นที่จอดรถนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาจอดรถตรงนี้เราก็เดินไป
ชั่วโมงละ40
กินห่านก็ได้ ชั่วโมงละ40ใช่ไหมโอเค เราน่าจะไม่เกินชั่วโมงมั้งเธอ เนาะ เราจอดแป๊บเดียวไม่น่าเกินชั่วโมงอะเดา ได้มาแล้วกลับบ้านได้ ดูสิว่าค่าจอดรถจะเกินชั่วโมงหนึ่งไหม เพราะว่า เมื่อกี้ก็กินเร็วอยู่นะ อาหารก็มาเร็ว หวังว่าจะไม่เกินเธอระวังโดนไม้กั้นตีหัวนะ ค่าที่จอดรถเรา40 บาทไม่เกินด้วยนะคะ ก็ นี่นะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปที่ โอ้ยสิวเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดเล่งเน่ยยี่ต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะ จะไปไหว้แก้ชงกันนะคะ ที่เล่งเน่ยยี่นะ เพื่อนๆใครดวงชงสายมูก็ มาไหว้แก้ชงได้นะคะ ที่เล่งเน่ยยี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลังตรุษจีนแล้วนะคะ เราก็คือหลังปีใหม่จีนเนาะเราก็เลยจะมาไหว้แก้ชงกัน เมื่อตอนก่อนปีใหม่จีนเราไปไหว้มาแล้วที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ร้อนวันนี้ร้อนมาก เดี๋ยวเจอกันที่เล่งเน่ยยี่นะครับบ๊ายบาย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขับมาถึงตรงด้านหลังนะคะ ของวัดเล่งเน่ยยี่แล้วนะคะ ด้านขวามือก็คือเป็นที่จอดรถนะคะ ถ้าฟลุกนะคะ เราก็จะมีที่จอดอยู่ด้านหลังวัดเลยนะคะ ซึ่งจอดตรงนี้เราสามารถจอดได้นะคะ จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ คอยเดินเก็บค่าที่จอดรถนะคะ ไม่แพงด้วยประมาณ 20 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีที่จอดนะคะ เราก็จะต้องวนรถต่อไปนะคะ ไปหาที่จอดรถที่อื่นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปวนหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ
จริงๆเราต้อง ตกลงนะคะ เราเข้ามาจอดรถที่ปอเต็กตึงแทนนะคะ เขาจะให้จอดนานไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราทำบุญไง นี่ทำบุญแล้วต้องสแตมป์อะไรปะครับ อ๋อครับผม จอดโอเคครับ
จอดไป
ถ้าเกินชั่วโมงเท่าไหร่นะพี่
จบไป จอดที่นี่ก็ได้ นี่ อันนี้คือที่
มูลนิธิ
มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ใครไม่เคยมาก็
ทำบุญลงศพ
ทำบุญพวกลงศพอะไรอย่างงี้นะ คล้ายๆร่วมกตัญญูนะคะ ใครที่จะมาทำบุญถวายโลงศพก็มาตรงนี้ได้เลย ใครจะไปไหว้ก็ไปไหว้ตรงนู้นก่อนได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ 1 2 3 4 5 เพียบ นี่ อันนี้เป็นรายการที่จะทำบุญ โลงศพ 600 ผ้าดิบ 50 โลงศพพร้อมผ้าดิบ 650 หลุมฝังศพ 5,000 หลุมฝังศพเด็ก 2,500
มีไหม650ร่วมกัน
ฮะ
มีชุดร่วมกัน
ไหนๆเราก็มาจอดรถที่นี่แล้วนะคะ เอยกับเดย์ก็เลยจะทำบุญนะคะ โลงศพแล้วก็ผ้าดิบนะคะ กับมูลนิธิปอเต็กตึงไปด้วยเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขารับบัตรเครดิตด้วยนะคะ เพื่อนๆสะดวกมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณปอเต็กตึงนะคะ นี่ อันนี้ก็คือองค์ไต่ฮงกงนั่นเองนะ ที่เราต้องไหว้ แล้วก็จะมี เทพเจ้าฟ้าดินเนาะอยู่ข้างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ก็ปลอดโปร่งนะคะ ถ้ามาไหว้ที่นี่ อากาศก็โฟลว์ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ที่เล่งเน่ยยี่ต่อนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะคะ ที่วัดเล่งเย่ยี่นะ อันนี้เราเข้ามาจากด้านหลังนะ เขาก็จะพาเข้ามาตรงนี้เลยเป็นที่ฝากดวง ของปีนักษัตร เราจะฝากตรงนี้ด้วยใช่ปะฝากดวง
อันนี้ก็แก้ชงไม่ใช่เหรอ
ฝากดวง ซื้อชุดแก้ชง ฝากดวงปีนักษัตร
พอเราได้ตัวสมุดแก้ชงเล่มนี้มานะคะ เราก็เปิดไปหน้าที่เขียนวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ ทางวัดก็จะมีวันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นตารางนะคะ ให้เรานำไปใส่นะคะ เป็นอายุแบบจีนนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เดินตามค่ะ ลูกศรสีแดงอันนี้ไปนะคะ เขาก็จะพาเราไปยังจุดที่เราจะต้องทำการปัดนะคะ เพื่อแก้ชงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามกันไปเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทางวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ ก็มีการปรับปรุงในหลายๆอย่างนะคะ มีการก่อสร้างอยู่ตลอดนะคะ ก็แต่ภายในวัดนะคะ มีความ ตกแต่งสวยงามขึ้นมากนะคะ จากเมื่อหลายๆปีก่อนนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ คือทั้งวัดก็คือจะมีโคมแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มาที่นี่ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ไปเป็นที่ระลึกเนาะ แต่ก็ควรถ่ายด้วยความสำรวมนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในวัดกันนะคะ ก็ตอนก่อนเข้าวัดนะคะ ตอนเดินมาระหว่างทางนะ เอยก็เจอร้านขายส้มนะคะ ก็เลย ซื้อส้มมาด้วยนะคะ 2 แพ็คนะคะ เป็นแพ็คละ4ลูกนะคะ ราคาแพ็คละ50บาทนะคะ ข้างทาง เดี๋ยวเราก็จะเอาส้มมาถวายเทพเจ้าตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ปัดตัวนะคะ แก้ชงนะคะ ถ้าเราทำแก้ชง เอาชุดแก้ชงมาแทนคนอื่น เราไม่ต้องปัดนะคะ เราแค่เอาชุดแก้ชงนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ แต่ถ้าเกิดเรามาแก้ชงให้ตัวเองนะคะ เราก็ทำการปัดนะคะ ทั้งหมด 13 ครั้งนะคะ ปัดออกจากตัวนะทุกคน เดี๋ยวเอยจะมีปัดให้ดูด้วยค่ะ
นี่นะคะ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในวัดเราแวะซื้อส้มมาด้วยนะคะ 2 ถุงนะ เดี๋ยวก็จะเอามาไหว้ ที่ตรงเทพเจ้าไทสวยอีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะลากลับไปทานที่บ้าน นี่ โอเค ไป โก อธิษฐานก่อนป๊าป๊า
จะเป็นเสาเข็มที่ยั่งยืนตลอดไปนะครับ
ตอนนี้เราก็ ทำการไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ แก้ปีชงนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะ ก็ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะเจอกัน บ๊ายบาย บาย
ป่าต่อแป๊บเดียว
เปลี่ยนคันไปละ ก็เปลี่ยนไปหลายคันแล้วนะเขาว่าอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับไปที่ มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ กลับไปเอารถนะ ก็ใครที่จอดที่มูลนิธิปอเต็กตึง ถ้าเกิดสมมติว่า ทำบุญที่นั่นนะคะ ก็1ชั่วโมงแรกจอดฟรีนะ เขาก็จะสแตมป์บัตรจอดรถให้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำก็สามารถจอดได้เหมือนกันก็เสียค่าที่จอดรถไปนะคะ ชั่วโมงแรก30 ชั่วโมงที่2นะ40 โอเค ตามนี้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ